ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะเฮียเขารออยู่ค่ะดูนะคะ
ป๋าขา
อุ๊ยอุ๊ย
ว้าวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
ะ
ะสวัสดี
มค่ะ
แม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กล้องมาซะก่อนนะคะไม่งั้นเราคงปลดทรัพย์อาจารย์เป็นหนึ่งได้ดีเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทองแพงนะคะ
นะ ทองแพง
เมาส์
ทองแพง
นะคะ อ่าต้อนรับนะคะต้นสัปดาห์นะคะวันจันทร์นี้นะคะด้วยข่าวดีๆกันก่อนละ
ค่ะ
ค่ะ
กันข่าวนี้ต้องบอกว่าพวกเราเองเนี่ยก็ติดตามความหวานความมุ้งมิ้งของเขามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะจะเป็นใครไม่ได้ค่ะก็คือน้องแต้วกับไฮโซประณัยนะคะเปิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวคบหาดูใจกันมาพักหนึ่งละ
ค่ะ
แล้วก็กว่าจะผ่านมรสุมอะไรหลายๆอย่างมาได้น้องแต้วเองก็จะมีรอยยิ้มด้วยความน่ารักน่ารักของไฮโซประณัยเนอะ
ค่ะ
ล่าสุดก็บอกว่ามีภาพความหวานออกมารัวๆไม่หยุดเลยอ๋อ
ค่ะก็คือล่าสุดนะคะในสตอรี่ของทั้งคู่นะคะพากันไปทานอาหารญี่ปุ่นนะคะคือไม่ได้ไปกันสองคนนะมีครอบครัวของคุณแต้วไปด้วยนะคะทั้งพ่อแม่พี่สาวไปด้วยกันอย่างอบอุ่นนะคะแต่ถึงจะไปกับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะก็ยังมีภาพหวานๆแล้วก็โมเมนต์พิเศษนะซึ่งแฟนคลับดูแล้วนะบอกเลยว่าโอ้โหแอบจิกหมอนนะซึ่ง
เนาะ
เรียกได้ว่าไฮโซเขาเข้ากับที่บ้านของแต้วได้ดีๆคุณค่ะ
ฟินอะ เนาะเวลาเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกแบบอู้มีความสุข
มีความสุขเนาะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วอะไรยังไง หมายความว่าคือเขาเปิดตัวแล้วเรียบร้อย
คือจริงๆแล้วยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้บอกว่าสถานะเป็นอะไรแต่ว่าก็คือแต่ก็เข้าบ้านแล้วนะ
ยังไม่ได้เปิดตัว ใช่ เออเข้าบ้านแล้ว
หรือว่าให้เราเดาๆว่าเอ๊ะอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่หรอกหนิงว่านะน้องเขาอ่ะก็เป็นคนที่ทำอะไรเขาก็ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราคบหาดูใจใครก็แล้วแต่เนี่ยหนิงว่าการที่ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันดูมันโอเค
ค่ะ
เนาะ
เนอะ
น่ารัก
มันน่ารักอ่ะมันเป็น
อ่ะเราก็แอบเชียร์แล้วกัน
เราก็แอบเชียร์
ค่ะ
ค่ะ
แอบเชียร์นะคะ
ค่ะ
อ่ะมา
ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ